สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Boy Excavator นะครับ พามารับชมมุมนี้นะฮะ <laughs> จะเห็น วิธีการนั่งนะครับวิธีการนั่งขับรถขุดนะครับในแต่ละวันนะฮะ ของ คนขับรถขุดนะครับทุกๆคนนะครับว่าเขานั่งขับกันนั่งแบบไหนนะครับ แต่ละวันผ่านกว่าจะผ่านแต่ละวันเนี่ยมัน <coughs> ความรู้สึกนะครับแล้วก็ <coughs> ความเมื่อยล้านะครับมันจะ มีส่วนไหนของร่างกายบ้างนะฮะ <laughs> หรือว่า ความเครียดนะครับ แต่ความเครียดเนี่ยส่วนมากจะเป็นงานมากกว่านะครับ อันนี้พูดถึงการนั่งนะครับการนั่งนะฮะ นั่งแต่ละท่าก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับคือแต่ละวันก็อาจจะ นั่ง ไม่เป็นแบบไม่ใช่ท่าเดียวนะฮะก็หลายๆท่านะครับผม <coughs> อย่างปกติแล้วผมก็นั่งครับประมาณนี้นะครับ ถ้ารู้สึกเมื่อยนะฮะถ้ารู้สึกเมื่อยก็จะนั่งประมาณนี้นะฮะ ก็จะสลับกันไปนะครับประมาณนี้มั่งนะฮะ ก็จะประมาณนี้มั้งนะฮะก็นี่ก็สลับกันไปนะครับ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่เรารู้สึกว่ามันเมื่อยเริ่มจะเมื่อยท่าไหนเราเริ่มจะเมื่อยเราก็จะเปลี่ยนท่านั่งนะครับ บางคนก็จะเอาตัวนี้ลงมานะครับเอาไว้พักแขนนะครับแต่ผมไม่ถนัดนะฮะ ผมไม่ถนัด บางคนก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ผมไม่ค่อยถนัดผมก็เลยไม่ค่อยเอาลงมานะฮะ ก็จะเอาขึ้นไปนะครับ แต่โดยส่วนมากเราก็จะนั่งประมาณนี้นะฮะจะนั่งประมาณนี้แหละนะครับ นั่งแบบนี้มั่งนะฮะ อันนี้คือสำหรับงานที่มันชิลๆงานที่มันสบายๆนะครับ ไม่กดดันอะไรมากไปงานที่มันไม่ต้องใช้ฝีมืออะไรมากมายนะฮะ ก็จะนั่งประมาณนี้แหละนะฮะ หลายๆคนนะครับอาจจะดูรถชอบดูรถขุดนะครับ แต่ว่าไม่เคยเห็นการนั่งขับนะครับ แล้วก็ภายในมันจะเป็นแบบไหนคนขับเขาจะนั่งเพราะว่าบางทีในคนชอบนะครับแต่ไม่มีโอกาสได้เห็นภายในคือเห็นในบางครั้งเนี่ยคือรถใหม่ๆเนี่ยส่วนมากก็จะติดฟิล์มมืดนะฮะ ก็ไม่สามารถที่จะมองเห็นคนขับ นี่นะครับ ตัวเดินเราก็ตั้งท่าเดินไปแล้วก็เหยียบใช้เท้าเหยียบเอานะฮะ ใช้มือ ก็จะประหยัดเวลามันก็จะรวดเร็วนะครับเป็นมืออาชีพ นี่นะครับจะขับประมาณนี้นะครับทั้งวันนะครับ10 กว่าชั่วโมงอยู่ประมาณนี้แหละบางคนอาจจะเกิน10บางคนก็11 12ก็แล้วแต่งานแล้วแต่ ระบบงานแต่ละเจ้านะครับ แต่คืองานชาวบ้านในฟรีสไตล์นะครับเราเมื่อยเราก็รู้สึกเมื่อยวันนี้รู้สึกเมื่อยก็หยุดเร็วก็ได้นะไม่มีใครว่าเรานะครับ วันนี้เรารู้สึกว่าฟิตรู้สึกว่าอยากได้เยอะก็จัดเข้าไปเลยนะครับ10 ชั่วโมง10 กว่า แล้วแต่กำลังแล้วแต่ความร่างกายเราที่จะรับไหวนะฮะ แต่เร่งงานเกินไปเร่งงานมากเกินไปก็ไม่ค่อยดีนะครับร่างกายมันจะ โทรมเร็วนะครับเหมือน เมื่อก่อนตอนยังวัยรุ่นอยู่อายุน้อยๆอยู่เร่งงานจัด จนตอนนี้เนี่ยโทรม ร่างกายโทรมเร็ว ก็คนขับแมคโครอีกอย่างนึงก็คือหัวเข่านะครับหัวเข่าจะเสื่อมเร็วผมว่านะ เพราะว่าไม่ค่อยได้ออกกำลังนะฮะก็นั่งอยู่ประมาณแบบนี้นะครับทั้งวันแล้วก็ส่วนมากจะออกกำลังแขนอย่างเดียวแขนไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับไม่มีรู้สึกว่ามันเมื่อยรู้สึกว่าล้าเลยนะครับ เพราะว่าแขนนี่ออกกำลังกายอยู่ตลอด ทุกวันนะครับ แต่ว่าขานี่คือเรานั่งพอเรานั่งปั๊บเบาะมันก็จะทับพวกเส้นเลือดเส้นเอ็นอยู่ตรง น่องนี่นะฮะ มันก็จะทำให้ ตอนอายุน้อยก็ไม่เท่าไหร่นะอายุเยอะนี่ อายุเยอะสัก40ขึ้นไปเนี่ยเห็นน้าๆลุงๆเขาบ่นกันทุกคนนะโอ้ยลุงนั่งไม่ไหวแล้วมันเมื่อยปวดขาว่ะจะบ่น จะพูดเกี่ยวกับขาอย่างเดียวเลยนะครับคนขับแมคโครเนี่ยนะฮะ ก็จะนั่งอย่างนี้ตลอดนะครับ ส่วนความเครียดก็ส่วนมากจะเครียดพวกงานมากกว่านะฮะ เจองานยากๆจะของเคี้ยวๆอย่างเงี้ยตึงๆหน่อยก็จะเครียดนะครับ แต่ถ้าบางคนไม่คิดอะไรมากก็ไม่เครียดหรอกอย่างบางคนที่ คิดมากนะครับรับผิดชอบงานอยากให้งานออกมาดีก็จะเครียดนะอย่างเช่นผมเป็นตัวอย่างนะ <laughs> ส่วนมากจะเครียด เพราะว่าเราก็อยากจะทำออกมาให้ดีที่สุดนะครับ ไม่อยากให้เขาติเตียนนะครับว่าไม่ดี โอ้ ขออภัยครับท่านผู้ชม <laughs> คลิปสดนะคลิปสดไม่ได้ตัดต่อ <laughs> อาจจะมีเสียง <coughs> จามมั่ง <laughs> โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับใครที่ชื่นชอบคลิปมุมนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์มา บอกเล่าให้ด้วย คอมเมนต์มาพูดคุยแล้วก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ